ผัวกับเมีย
ครับผัวกับเมียบอกกัน
เฮาถอยหลังกันในผู้ละ9 9ซะ
โอ้
อันผู้ละขึ้นหลังก็บ่ขึ้นหลังคือเฮาหนีกันไปเลยซะ
โอ
ต่างแยกทางกัน้ไปจะให้แยกตอนตายต่อแยกตอนนี้ละว่าซั่น
โอ้หมายถึงว่า
ถอยหลังคนละ 9 9
หันหลังใส่กันเราก็ย่างออกคนละทาง
คนละ9
9 9
9 9 9
โอ้99
9 9 9ย่างไปย่างไปมา
โธ่
ทำเสียงไทยตัวนี้
เงี้ยเจ้า บ่รู้ตัวผัว
ว่าผัว
คิดฮอดแงกมาหาเมียเลย
งอกแงงมาเลย
เลยตัวเมีย
เออ
เมียวางไหน
เมียวางเลย
พ.ศ. 2567ผู้ใหญ่ลีตีเด็ดตีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางกันแล้วก็สั่งมาว่า ทางกันแล้วก็สั่งมาว่าให้ชาวนาขับปลาหมอคางดำ ฝ่ายตะสอนหมอลำปลาหมอคางดำและเป็นตัวอย่างไง ผู้ใจดีหรือคนตอบกันแต่ว่าคางดำนี่ใช่ว่าเข่งน้อยธรรมดาเข่งน้อยเข่งน้อยธรรมดาเข่งน้อยเข่งน้อยธรรมดา สายันและตะวันร้อนขี่ผู้ใหญ่ลีขี่รถซาเล้ง ร้านค้าจอดกินยานักเลงถึงร้านค้าจอดกินยานักเลงไปยางมาเสียแดงเป็ดเปง ยางมาเสียแดงเป็ดเปงเข้าไปใกล้เป็นเมียตัวเองตูนรถซาเล้งกับตาแกงจางปางตาแกงกับตาแกงจางปาง
ตาแจ้งละตาแจ้งจางปาง
คางดำนี่พอกินแต่สร้างชาวนาใส่ดังทุกคน ขี่อะไรมันเต็มรถยนต์ ปลาแดกหรือว่าสีปนสีเฮ็ดปลาแดกหรือว่าสีปนเหลือจากคนให้ม้าน้อยกินซา
มา
ม้าน้อยให้ม้าน้อยกินซา
หน่อยละมาหน่อยกินซา มาหน่อยมาหน่อยกินซา
ม้าน้อยให้ม้าน้อยกินซา ไอ้บัวบักข้างดำ
เหลือคนยังก่อน เหลือจะคนให้หมาน้อยกินซะ
เหลือจากคนให้ม้าน้อยกินซา ม้าน้อยมากินซา
เสียแดงเป็นเรื่องยังก่อนยังเสียแดง
ให้ยางมาเสียแดงเป็ดเป็น
เอา ได้ดอกเอาได้ดอกเอาเริ่มตั้งที่แรกเลย
ดี พ.ศ. 2567ผู้ใหญ่ลีทีเด็ดจีกองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการแล้วก็สั่งมาว่า ทางการแล้วก็สั่งมาว่าให้ชาวนาขาปลาหมอคางดำฝ่ายตาสอนหมอลำและปลาหมอคางดำและเป็นตัวอย่างไงผู้ใหญ่ลีหรือคนตอบทันแต่ปลาคางดำนี่ใส่ปลาเค็งน้อยธรรมดา
เก่งหน่อย
เค็งน้อยปลาเค็งน้อยธรรมดา เค็งน้อยธรรมดา สายันละตะวันร้อนขี่ผู้ใหญ่ลีขี่รถซาเล้ง ถึงร้านค้าจอดกินยานักเลง พยังมาเสียแดงเป็ดเปียงเข้าไปใกล้กับเป็นเมียตัวเองโดนรถซาเล้งตาแกงจางฟางตาแกงตาแกงจางฟาง
ตาแจ้งเล่นบ่เมียเจ้าของอะ
ตาแกงจางฟาง
เออ กินสร้างอันนี้ใส่เดียว
บักข้างดำนั่นพอกินแต่สร้าง ชาวนาใส่ด่างทุกคน สุขีไล่มันเต็มรถยนต์เสียดปลาแดกหรือว่าเช็ดแบบปลาแดกสิปิ้งสิปนเลียจากคนให้มาน้อยกินซาให้มาน้อยให้มาน้อยกินซา
ว่าข้างหน้ามึงเสร็จเลยมาหน่อยกินเลยเหรอ
โอ้
ตายเพราะว่าข้างดำ เลียจากคนให้มาน้อยกินซามาน้อยให้มาน้อยกินซา
นี่แหละสาเหตุที่ปลาหมอคางดำบ่กล้าขึ้นมาภาคอีสาน โอ้ เพลงนี้เพลงนี้ต้นตำรับคือเป็นเพลงอหย่างพอเป็นเพลงผู้ใด
เออ อ๋อนี่
ผู้ใหญ่นี่
เออผู้ใหญ่ดี
บุญลี
บ่เป็นเพลงผู้ใดหรอก
ผู้ใหญ่นี่
ศักดิ์ศรีเสียกสอน
ศักดิ์ศรีเสกสอน
ศักดิ์ศรีเสียกสอน เป็นคนไทยพอดี
โอ้เพลงเนี่ย
เป็นผู้มีเงินพ้องผู้ดีเลยเป็นเศรษฐีพอดี
ผู้น่ะ เพลงผู้ใหญ่ลี่นี่คิดว่าทุกรุ่นคงสิได้ยิน
เงิน
คงสิฮู้จักพ.ศ. 2504ผู้ใหญ่ลี่ตีกลองประชุม
2504 ผู้ ชาวบ้าน
ชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี่พี่น้อง
ต่อไปนี้ผู้ใหญ่จะขอกล่าว
คิดว่าคงสิได้ยินกันทุกคนเพลงนี้ดังอีหลี
ดัง
เรื่องราวและที่ได้ไปชมมาทางกันแล้วก็สั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
ดังดัง อ่า
ฝ่ายตะสีหัวคลอนแต่ว่าสุกรนั่นคืออะไร
เออ
ผู้ใหญ่ลีลุกขึ้นตอบทันใดสุกรนั่นใส่กับม้าน้อยธรรมดาม้าน้อยกับม้าน้อยธรรมดา
ผู้ใหญ่นี่
ให้มาหน่อยให้มาหน่อยกินสาม
นะครับขออนุญาตบาดคำขึ้นพอซุปเปอร์เน่าแปลงไปที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าของผลงานเพลงเพิ่นแล้วก็ทางค่ายทางลิขสิทธิ์เพิ่นขออนุญาตบาดคำเด้อแปลงเพื่อความสนุกสนาน
โอ้ โอ้เพิ่นเจ้าดอกเพราะว่าเขาส่งเสริมของเก่าๆให้มีชีวิตชีวาขึ้นมานะ
แปลงเพื่อส่งเสริม ครับ นะครับพี่น้อง
เขาใส่ไล่ใส่ไล่
คนรุ่นใหม่บ่ทันได้เคยฟังเพลงผู้ใหญ่ลี่ตีกลองประชุมให้เขาไปฟังเบิ่งทาง YouTube
นั่นแหละฟังเบิ่ง YouTube นะครับ
คงจะมี
มี
แน่นอนนะครับพิมพ์เข้าไปว่าผู้ใหญ่ลีชื่อเพลงว่าผู้ใหญ่ลีติ
ผู้ใหญ่ลี
ชื่อเพลงผู้ใหญ่ลีเลยนะครับ
ผู้ใหญ่นี่แหละ
นี่ล่ะก็ว่าเพลงที่มันหายไปเนี่ย
ยังไงพี่จะเรียก
จังพี่ถามสถาพรมาบ่สถาพรลืมหุ่นสิป่ะ
ครับ
แล้วถามมาเอ้า อันบ่าวคือให้เขาเอามาร้องใหม่เอาเพลงมันคนบ่ได้ยินโดนแล้วนะ
อ่า โอ้
ให้เขาเฮ็ดขึ้นมาโลดปะนะแกบ่ได้คิดเงินในทองอิหยังดอกเห็นว่าดังเปรี้ยงป้างระดับหนึ่งของประเทศไทยจ้อยนะลืมหูดซิบอ่ะ
อืม ครับ เอ อเดี๋ยวนี้ติ
เออลืมหูดซิบ
เวทีใดสิบ่ขอแม่นบ่
เออแม่น
อ้าวบ่แน่เด้
เออผู้ใหญ่ลี่อาจจะดังเถอะเออ
อันนี้เฮาใส่ชื่อเพลงวางได้พอ
อันนี้
ผู้ใหญ่ลีคือกันบ่
ผู้เรียกข้าปลาหมอข้างดำ
โอ
<laughs> ผู้ใหญ่กลับมาบ้างดัง
้
ผู้เรียกข้าปลาหมอข้างดำ
ชื่อเพลงเฮา
ชื่อเพลง
อ้าวตัวครับว่าซั่นกะ
ปลาหมอข้างดำเป็นปลาที่กิน ทารกอ่ะ
เออ
แม่นหยังครับลูก
อิหยัง
ทารกมัจฉาเนี่ย
<laughs> ลูกปลา
ทารกกุ้งกินด้วยกินเรียบด้วย
ถ้าลูกกุ้งกิน
เยอะทารก
ถ้าลูกปลากิน
ปลากินหมด
กินเรียบว่าตะหน่อยก็มัน
บุดกบบุดเฉียดที่เขาไปมันก็เหลือ
บุด บุดก็บุดเขียด
โอ้มีหอดบุญกบบุญเขียดได้มันนี่
กินฮอดบุดปลาบ้านพุ่นอ่ะกินบ่เรื่องเนี่ย
ทะเลมันก็ลง
ลงหมด
บ่ได้ย่านน้ำเค็มน้ำก้อยเพิ่นพูดเนี่ยไปเบิดน้ำจืดก็ไป
มัน ก็สมอยู่ดี ที่ว่าเป็นปลาหมอข้างดำเนี่ย
มันสมจังได
ว่าเป็นปลาหมอปลาหมอคือปลารักษาปลานะเนาะ
โอ้โอ้
คันมีหมอกับไปบ่ได้ปลาก็ได้
อืม หมอแพทย์นี่ติแพทย์
เออหมอแพทย์
แต่ว่าหมอบานหมอดำเนี่ยเป็นปอบานนี่
ปลาบุญปลาอย่างเดียว
ป้าเป็นปอบ
ขานี่เดี๋ยวกินได้ง่ายเลยบานนี่
ป้าเป็นปอบ
ปลาเป็นปอบได้เนี่ยปลาหมอข้างดำเนี่ย
ปอบปลาปอบปลา
โอ้แต่กี้ปอบอยู่น้ำข้น
เออ เออไปยุบ
บ้านนี้ไปอยู่น้ำปลา
ไม่ใช่ปลากินดิบไม่
เออ
บักข้างดำสือพันธุ์
ได้ ข้างดังเสือพันธุ์ที่ในแต่งเพลงนี่ขึ้นมานะ
เออ
เจ้าหน้าบ่ได้กินเขากินน้ำ
ผู้ใหญ่ลีปราบปลาหมอคางดำ
ว้าย
คือผลงานเพลง
ทงหนึ่งอายุ สมมติประกัน
ครับ
อืม
บ่อกุ้งเนาะลงทุนไป
สมุทรปราการสมุทรสาคร
ลงทุนไปจังว่าจังหมื่นจักแสน บ่ได้ขายจักตัว
สูบออกมีแต่อันเดียว
บางเดียวว่าหม้อข้างดำ ได้สามรถยนต์ วิ่งกับบ่แซ่บ มันกลางหลายโพด
เนื้อเขาว่าหลาย เหมาะที่สุดเฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดปลาแดก
เหมาะที่สุดเฮ็ดปลาแดกเอาน้ำนัวอย่างเดียว
สิเฮ็ดปลาแดกสิปิ้งสิปน
เออ
เหลือจากคนให้มาหน่อยกินซาให้มาหน่อยให้มาหน่อยกินซากันยังว่า
โอ้ยเอาท่านสวัสดีพี่น้องเลยพอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่หลักเรากำลังวังมวลส่วนหัวเรื่องเพลงอยู่พ่อซุปเปอร์ยาเด้ครับ
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี อาจารย์ชัยศิลป์นวทุงคำให้
ครับผมสนั่นครับ
แสนศิลป์
อาจารย์ ศิลป์
อาจารย์สรันศิลป์
ณดอนมุง
ณดอนมง
ครับ
พอพี่พอน้องมือนี้ในรายการ
มุมเมามั
มุมเมามว
ว
นครับทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์
เมา
ชาแนลฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์
เว้าบ่ได้คิดแหละ
กดติดตามเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวบอกพุ่นบ่หลายบ่บอกมึงดู
ครับผม
วิวขึ้นมึงดู
โอ้ยกักเนี่ย
พุ่นไปว่า พุ่นบ่แม่ใหญ่ยิ้มยามๆอยู่พุ่น
เป็นรายการเบ้า
เว้า
สนทนาหรือว่าเสวนาระหว่างพ่อกับลูก
สนทนา เฮาต้องระวังการพูดอีกเด้อ
ครับผมแล้วการเว้าการจานี่
แล้วมีอาทิ
บ่มีเตรียมบ่มีซ้อมมีแต่สักอย่างเดียว
แล้วก็บ่ได้บักแบนหน้ามือสีใส่ไผ
เว้าไปตามความคิดตามประสบการณ์ที่คุณพ่อซุปเปอร์เน่าจะเริ่มเติบโตงอกงามมา
เออเพลงก็ร้องไปแล้วแต่สิถึงจังหวะบ่ถึงจังหวะ
เพลงก็แต่งเอาเองร้องเอาเอง
เพลงเอาเองเราเอง
ดนตรีก็ผิดเอง
เออ
ดนตรีเพิ่นถือกอยู่
เออ
ผู้ร้องเพิ่นบ่ถือก
บ่ต้องโทษบ่ต้องโทษเฮาบ่ต้องโทษเฮาดอกเฮาโทษดนตรีเลย
หยังกะ <laughs> ยังกระสานนะครับเด้อพี่น้องก็ได้ท่านอาจารย์นักปราชญ์ทั้งหลายนะครับเด้ออะไรผิดพลาดว่าถ้าบัณฑิตยอมพลาดนักปราชญ์ยอมหลงเด้ออะไรผิดพลาดก็โหสิกรรมให้ได้เด้อได้ครับการพูดการจาก็ได้
ครับ
คงสิบอกขาดตายง่ายไว้ดอกเนาะ
เลือกเอา
เรียก
เลือกเอาคือเก็บบักม่วงคือพอว่านั่นล่ะ
เก็บมึงมัวกับหน่วยมัน
หน่วยใดมันเน่าเก่าทิพย์
เอาทีมก็เอาหน่วยดีไม่ได้กิน
ครับผมพี่น้อง
ผมบอกที่ผมบอกไปกับลูกกับหลานบ่ดีเขาก็ทิมไป
ทิมตัวลอยน้ำล่องนี้ผุนปากแม่นาที่โค้งข้าไปผุน
อย่าไปถืออย่าไปถือสมถือสา นักร้องนักแสดงก็ได้จะว่าเพ่งมาดัดแปลงมาแปลงนี่ก็อย่าที่สมถือสาเด้อคุณศักดิ์ศรีเสียสอนเลย
แปลงเพื่อส่งเสริม
ส่งเสริม
เพื่อว่าส่งเสริมเพื่อว่าให้พี่น้องได้คลายเครียด
ให้ลึก
ให้พี่น้องได้ไปค้นหา
ให้ลึกถึง
ผู้เพลงนี้มาจากไส
นั่น
ผู้บ่เคยได้ฟังผู้เคยได้ฟังแล้วก็สิไปซ้ำเติมค้นหาเอามาฟังใหม่พี่น้องเพลงเก่าๆนี่วู้ม่วนเด้
คือจังเป็นเนี่ยยังก็ ยังมันค่อยเคี้ยวนี่
ครับ
เพราะว่ามันผู้ไหนเป็นผู้เตียงสนองว่า เฟียงวงของเฟียง
ไทย
อันยังก่อน มันยังเงาเพ่งเงา อาจารย์นั่นก็ที่เตียงเป็นวงดังๆได้ยินของอีสานเขาดีๆผมยังบ่ลืมซื้อเล่าแล้ว
ติดอยู่ริมฝีปากพี่น้องคือบ่ออก
นั่นล่ะนี่ล่ะ บ่
ครับประธานอภัย
นั่นไปเพราะว่า
คือบ่พอมันไหล
สมัยอ่อนวงวะ
วงสมัยอ่อนวง
โอ้
โอ
เพี่
คือพวก
ผู้เพิ่นเกิดโดนอ่ะ บุ้ย
สมัยอ่อนวงผู้เตียงเพ่งเนี่ย
เนี่ยอาจารย์สมัยอ่อนวง
นี่
มือพินนี่ดิ
เพลินพิษเนี่ย
มือพินนี่บ่อาจารย์สมัยอ่อนวงมือพินบ่
พูดจังเนาะ เอาอ่อนวงกัน
มือแคน
โอ้มือแค้นโอ้มือพินนั่น
หนวกพูดหนวก
อัดเพลงมีแคน
ท้องอาจารย์ท้องใส อ๋อจ้างสมัย ที่อาจารย์นพดลว่าจ้างสมัยอ่อนวงมาเป่าแคนกอบดอนนั่นติโอ
สมัยอ่อนวงสมัย นี่ละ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 วงนี่ละ
้
อัดเพลงมีแคนสมัยก่อนมีสมัยผู้เดียว
บานนี้ผู้ที่ร้องก็คืออาจารย์เพื่อนพิษ
เพลินพิษพูนชนะ
พูนชนะ
นักร้องเพิ่น้
โอ ย
ร้องพาดตรงว่าม้วนม้วนขาดจะ
ได้ยินไหมพี่
เอามาแจ้งหน่อยเด้อ
เสียงนี้คือเสียงบ้านนะบ้านนี้พอซุปเปอร์เน่า ได้
ได้ยินไหมน้อง
ลองตอบพี่น้อง
เสียงร้องคืออายอยู่นะ ปากเปียกโทรหา ปีนป่าใส่แมงดาเอาปนป่าใส่แมงดายังคอยเช้าจนเพลถ้ากินอร่อย สมปักเสียนหมากแตงน้อย ลวกแล้วผักหมลวกแล้วผักหมผักใส่
พูดนะ
ลวกเอาไว้กินกับปน แมงดา กุนโซนแล้วลวก หมากม่วงแพงไว้ทาบม งากิ่งต้องลง เก็บโบมไว้น้องกินคนเดียว ย่าเอ๋ยย่างัวพอทันได้เกี่ยว เพราะว่าอ้ายลืมเชียวทั้งงวกทั้งเหลียวทั้งงวกทั้งเหลียวเจ้ามากลับมาสาพ้นแมงดาสิบู ดังนี้เพลงนี้
โอ้ย
ผู้ฟังว่า
นะครับอยู่ในคลิป ลงไปแล้วพี่น้องเหมือนข้าวคอยเคียว
เป็นเพลง ที่
คอยอันนี้คอยเคียวเกี่ยวหญ้า
คอยเคียวเกี่ยวหยางว่า
คอยเคียวเกี่ยวหญ้า
คอยเคียวคอยเคียวเกี่ยวหญ้าวัว
คอยเคียวเกี่ยวหญ้าวัว ซื้อเพลงนะครับผมพี่น้องเขาไปรับชมเบิ้งอีปอซุปเปอร์ยาวแปลงหรืออันนี้เป็นเพลงลองแก้
ชื่อเพลง ลองแก้
อันนี้ลองแก้ว่าเป็นลองแปลงว่าเป็นแปลงเป็นลองแก้
ลองแก้ลองแก้ลองแก้ผู้หญิงลองแก้สตรี
ลองแก้ผู้ยิ่ง
ลองแก้ผู้ชาย
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นพิษแล้วลองไว้เป็นเพลงผู้เป็นเนื้อของผู้ยิ่ง
เออ อืม
อันนี้คุณพ่อซุปเปอร์ยาวเป็นลองแก้คอยเคียว
อืมอืม
คอยเคียวเกี่ยวหญ้าวัว
เดี๋ยวคอยเคียวเกี่ยวยา
ซื้อเพลงพี่น้องเขาไปรับชมรับฟังโอ้น่ะเพลงเก่าๆมันมีมนต์เสน่ห์เนาะ
มีมนต์เสน่ห์เพลงหยังก็สร้างตา นักแกงทำให้ผู้พี่บุญบุตรขันผมมา
ลอยเลี่ยงเป็นเรื่องเดียวกัน
ว้าตัวเพลงนี้บ่ดัง
ครับ
ก็สิดังไปยังก็เจ้าเรียบเรียงอีหลี เรียบเรียงคำเจ้าบทเจ้ากรสัมผัสกลางสัมผัสหยังตัว
สัมผัสนอกสัมผัสใน
สัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสกลางสัมผัสบนอีก
โอ้มีบนน้ำบ่
นี่
บุ้ยบ่ธรรมดาตัวนี้
บนก็ลำโพงแล้ว
เพลงเก่าเพลงเก่าผมมักเห็นบ่ผมแต่งเพลงผมสิออกทางลักษณะเก่าๆ
อืมเออถูกต้อง
ผมบ่มักเพลงเดียว
บ่เพลงไหน
ยังแพง
ธรณีกรรแสง
เอา ยังก็เสียงเป็นหนังตัวนั้น
<laughs> เพลงบ่มักบ่มักน้องนั้นมักอยู่เพลงเก่า
เราเรียนเพลงมันมีหลายนะครับเพลงสมัยใหม่ก็ดีบ่แม่นว่าบ่ดี
อะไรแม่ง โอ้ย
ดีสมัยก็ดี
ดีแบบสมัยใหม่แต่ว่าอันนี้ทีมงานเฮาเว้าเรียงเพลงสมัยเก่า
เออ
อืม
เพราะว่าอยากให้พี่ให้น้องนี่ขึ้นไปฟังเพลงสมัยเก่านำแน่เพลงเก่าๆที่ครูบาอาจารย์เพิ่นประพันธ์ไว้เป็นแนวทางมาให้ครูบาอาจารย์รุ่นใหม่ของรุ่นใหม่นี่ก็ดี
อืม
โอ้ดีดี
ดีไปอีกดีเพิ่นว่าดีแบบนำสมัยดีแบบสมัยใหม่แบบสมัยเก่าก็อย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อของเก่าก็ให้จัดลงไว้ของใหม่ก็ให้สืบต่อไว้
ติดต่อไว้
ให้รักษาไว้นี่คือศิลป์การแสดง ศิลป์การแต่งเพลงศิลป์ดนตรี
คือว่า ยังก็สร้างคันเว้าดูกับศักดิ์สิทธิ์เลย
ครับ
จังนะโมนี่เว้าขึ้นปะโต เว้าบ่ซอกกับศักดิ์สิทธิ์เด้
อุ้ยครับอันใด
คาถายังก็สร้างเขา
สิบ่มีนะโมขึ้นก่อน
มันนะโมขึ้นนี่บ่ได้เลยนี่แหละของศักดิ์สิทธิ์
ครับ
พูดดูก็ศักดิ์สิทธิ์ร้องดูก็ดัง
โอ้ครับ
นี่แหละ คือเท่าสองเท่าเนี่ยหักกันมาแต่ฮอดเท่า
โอ้
แต่บ่เท่าเอ้ยเฮาก็อยู่นำกันโดนแล้วเอาสิไปเฮาก็จักสิอยู่นำกันฮอดเบ่ใด
อืม
พ่อกับเมียเด้ผัวกับเมีย
ครับผัวกับเมียบอกกัน
เฮาถอยหลังกันในผู้ละ9 9ซะ
อืม
โอ้
อันพอเราขึ้นหลังก็บ่ขึ้นหลังคือเฮาหนีกันไปเลยซะ
โอ
ต่างแยกทางกั้นไปจะให้แยกตอนตายต่อแยกตอนนี้ละบ่ซั่น
โอ้หมายถึงว่า
ถอยหลังคนละ 99
หันหลังใส่กันเราก็ย่างออกคนละทาง
คนละ9 9
99
โอ้99
9 9 9 9 9ย่างไปย่างไปมา
โธ่
ทำเสียงไทยตัวนี้
ยังไงเจ้า บ่รู้ตัวผัว
ผัว
คิดว่าแงกมาหาเมียเลยตัวเมีย
ง่วงแงงมาเลย
เมียวางไหน
เมียวางเลย
มึงมองแงกบางทีพี่คนหินกูอ่ะ มึงบอกกูโถมึงสิทิมกูวะที
โอ้เมียยังน้ำกลน
มึงมาเถามือถึงกูปฏิ
ถือก้อนหินนะ
มึงตั้งเรื่องขึ้นน่ะ
เอาเฮ้ยมาดิมันปูทางไปอ่ะ
โบราณเงี้ยมันจะรอเป็นว่า
อยู่นำกันเฮากับบ่ห่างบ่มี
นางบ่มีดอก
ไปคนละทางซะว่าติ
ทางคนละทางซะคนละงานถอยนาร้อนนั้นกันคนละเก้า มันก็ไปตัวนั่งไปเมีย
เมียน้ำก้น
เมียบอก
ยองน้ำก้นมันเนาะ
บ่เงี้ยมากบางทีก้อนหินอ่ะ
ผัวบ้านนี่คือผัวเนี่ยคิดฮอดเมียอีหลี
ขึ้นมาจะกินแง่กินง่ายไม่เลี้ยง
กินแง่ไม่อีหลี
เลี้ยงตัวเมียนะ
ตัวเมีย
เลี้ยงมา เป็นมา มึงมาแง่บางที ว่ากูถอมือดีอยากทางกูว่าทีเที่ยวก้อนหินกูอ่ะ ผัวจะหาเลี้ยงหนี แต่มันออกมาคิดไม่ตัวเถากันนะ เลยโง่ขึ้นมานะ โง่บางทีก้อนหินกูพะนะ
ผู้ผัววางได้ป่ะนี่แยกมาเห็นสัตว์
ผัวอีหาเนี่ยไม่ต้องจักจริง อีหาไม่ใช่กูจักจริง
ซื้อมือย้อนกันบ่ซื้อมือ
ซื้อมือย้อนกันบ่
ตายหมดแล้ว อันนี้บอกไม่ขึ้นไหมแต่พอเป็นเบ้าหุ่น บอกไม่ขึ้นไหม
โอ้
นี่แหละความมากับผู้เฒ่าเนาะ
รักอมตะ
รักอมตะ ผู้เมียหักผัวแต่ว่าผัวหาเลี้ยงกันนะสร้างเลี้ยงขึ้นนะ
สร้างเลี้ยงขึ้น
เมียบ่ได้บอกจะความเลย
เมียบ่ได้บอกจะคมบ่ปากเลย
บ่ปากเมียก็เฮ็ดตามผัวละ
พอแต่อวยหลัง
อวยหลังต้องนำงานของคนเลยตัว
หยองน้ำกลเลย มองหมวกบางที ไก่เก้าไก่เก้าที่เก้านี่เรียบร้อยเลย
เรื่องอะไรก้อนหินนะ
โอ้อย่าไปสร้างเลี้ยงเด้อพี่น้องผู้ใดเป็นผัวก็ได้
เป็น ลูกไตไหว้พะนะ
ลูกไตไหว้
ลูกไตไหว้ลูกเนี่ยโอ้ยพ่อเอ้ยเจ้ามันยังดอกเขาเจ้าไตไหว้ พ่ออีบนยังลูกหลาเอ้ยพ่อเป็นลูกไตไหว้ พออดเอาจะเข้าพอพ้นเรียกไปวัดอันนี้ละพ่อเอ้ยเอาจักไตกี่ว่อนเอาจักไตจะหามาให้ ว่าไม่เว้ยมันใจกี่ว่อนโอ้ ลูกพี่บ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวจักไต ที่พ่อได้ดอกตี้บางสามไตเนี่ยว่าสัน ไตไหว
เสียบูชามาให้เลย
บูชามาให้ คือลูกไตไหวเขาลูกเอ้ยพวกยังดอกพอลูกไตไหว พอถาจะข้าว ขันต่อยคนจะขอมาให้ดอกจากสามไต อยู่วัดพ่อมีอยู่
โอ้
ก็แล้วครับเอานุ่งหงมวลนะครับเด้อพอสุบะยังไงพอล่ำก็ติดต่อมาเด้อ087-785-0394เด้อ คันจากติดต่อหนัง ตาหนังคิ้วอย่างเพียงน้ำงามอีหลาเฮานี่
ดึงหน้า
ดึงหน้าเก่ง
ดึงหน้าดึงตาลบรอยตีนกาหรือว่าตาสองชั้นหรือว่าตบหน้าเด้ง
โอ้
มากหน้าด้วยทองคำ 24K
โอ
ห้รือว่าสิเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าวัยรุ่น เซรั่ม
เดี๋ยวล่ะ
บำรุงผิวหน้าผิวกายทุกอย่างที่เป็นเครื่องสำอางของสุภาพสตรีหรือว่าสุภาพบุรุษ
ร้านยังก็
ไปที่ร้านคุณท่องสุขตลาดดอนม่วงพี่น้องร้านลูกสาวอีพอสนั่นศิลป์เฮา
ทางแยกไปยางคำ
สี่แยกไฟแดง
ไฟแดง
หันหน้าเขาชุมแพเลี้ยวซ้าย
ต้องไปสายยางคำ
แม่นครับสายบ้านยางคำ
อยู่ทางซ้ายมือ
จากแยกไฟแดงไปประมาณ30 เมตรบ่เกินนั้นอยู่ซ้ายมือเลยร้านคุณทองสุขเห็นชัดเจน
เห็นร้านยัง คนที่มีเงี้ยบ่ขาดสายดอก
โอ้ยนะครับคนไปนวดหน้า
น้อยนี่ผู้เขา
นี่ครับ พาอีพอสุปญญาไปนวดมาแล้วเว้นกันได
ไปนวดมาแล้วนวดมาแล้วเว้นกัน
นะ
เราก็มาเกี่ยวเขาเล่นนาแลขึ้นแล้ว เกี่ยวเขาคือแดดพูดแดดเรือเด้อมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมที่รักกันเลยเคารพเด้อนะครับท่านมีอายุวันนะสุขะปฏิภาณเด้อลูกคนเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนสุขุสุคนขอท่านมีสุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนเด้อมีเงิน100 บาทเป็น100 ล้านสุขุสุคนทำมาค้าขึ้น คุณที่อยู่ทางประเทศเด้อลูกหลาเอ้ยเบิ่งพ่อเบิ่งแม่ส่งเงินมาให้พ่อแม่ใส่เด้อไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ ทั้งประเทศลาวก็เบิ่งเฮาดีเด้
เบิ่งดีตัวสปป.
ลาวก็ดีสปป.ลาวก็เบิ่งดีอันนี้แหละครับให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อพ่อแม่ทุกอย่างให้นะครับลูกก็ลำแลพ่อแม่เด้อยามทำก็มีชีวิตอยู่นำแล้วเพิ่นหายไปแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวบ่ขึ้นมาอีกเด้
ลาวเฮา
<laughs> เพิ่นว่า ให้ท่านตอนมีชีวิตดีกว่าอุทิศให้วันตาย
สาธุครับ
นะมื้อนี้ครับ พอซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ผมจ่าชนันครับ
อาจารย์สนั่นศิลป์นาดอนวงศ์ครับด้วยอาจารย์ชัยศิลป์นาหุทงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
ครับ